คุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยจำเป็นเหลือเกินนะฮะที่จะต้องมากำหนดทิศทางกันใหม่โดยเฉพาะในเรื่องของผู้สมรู้ร่วมคิดนี่แหละครับที่ต้องหาให้เจอเพราะมันต้องมีคนมาช่วยกันทำอะไรตรงนี้อยู่แล้วน้องจีน่าจะเดินไปในระยะทางเป็นกิโลกิโลบนป่าบนเขาแบบนั้นไม่มีทางเป็นไปได้นะฮะ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยทางพลตำรวจตรีพิเชษฐ์จิระนันตสินครับท่านเป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ก็เดินทางมาประชุมที่สภ.แม่แตงเลยนะฮะเพื่อมากำหนดทิศทางในคดีของน้องจีน่าหลังจากจับกุมนายอาผะมาสอบสวนแล้วพบว่าให้การกลับไปกลับมาวกวนคุณผู้ชมไม่น่าเชื่อถือจริงๆโดยเฉพาะประเด็นผู้สมรู้ร่วมคิดเนี่ย โดยตำรวจเนี่ยก็จำเป็นเหลือเกินครับที่จะต้องกันผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไปส่วนบรรยากาศที่หน้าสภ.แม่แตงล่าสุดเนี่ยนะครับหน่วยปฏิบัติการพิเศษก็ได้มาเตรียมกำลังรอด้านหน้าโรงพักด้วยและมีรายงานออกมาเป็นสามกระแสนะครับก็คือตำรวจแจ้งข้อหานายอาผะเพิ่มจากเดิมนะครับที่แจ้งเพียงข้อหาเป็นบุคคลต่างด้าวหลบหนีเข้ามาในราชอาณาจักรโดยผิดกฎหมายตอนนี้มีการเพิ่มข้อหาพรากผู้เยาว์ไปด้วยแล้วนะครับส่วนอีกกระแสก็คือเตรียมนำตัวนายอาผะเนี่ยไปชี้จุดเกิดเหตุที่บ้านห้วยฝักดาบเนี่ยนะครับว่าจะนำตัวไปฝากขังอะไรด้วยยังไงหรือเปล่า
ครับมีรายงานครับว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาตำรวจได้เค้นสอบปากคำนายอาผะนะครับซึ่งตัวนายอาผะเองเนี่ยยังกลับคำให้การอีกครั้งหนึ่งบอกว่าตัวเขาไม่ได้ทำ หลังจากก่อนหน้านี้คุณผู้ชมจำได้ไหมครับว่าตัวนายอาผะเนี่ยเป็นคนซัดทอดว่า มีคนบงการให้เขาลักพาตัวน้องจีน่า โดยแลกกับค่าจ้างเป็นยาเสพติดนั่นเองแหละครับตำรวจก็เลยเชิญตัวพยานปากสำคัญนะครับซึ่งเป็นญาติของน้องจีน่าซึ่งเป็นคนเจอตัวน้องเป็นคนแรกๆในกระท่อมร้างบนยอดเขานะครับเพราะว่าบอกว่าเดินตามคำบอกเล่าของหมอผี มาให้ข้อมูลแล้วก็ตรวจสอบความเป็นไปได้ทั้งหมดนะครับเบื้องต้นไม่พบความเชื่อมโยงว่าญาติของน้องจีน่าเกี่ยวข้องไปกับการหายตัวนะครับแล้วก็ตอนนี้ปล่อยตัวบรรดาญาติๆของน้องจีน่ากลับบ้านแล้วล่ะครับ
แล้วล่าสุดคุณผู้ชมครับนายอาผานี่เอาอีกแล้วครับกลับคำให้การอีกแล้วนะครับว่าเขาเนี่ยไม่ได้เป็นคนลักพาตัวน้องจีน่าอีกครั้งหนึ่งนะคุณผู้ชม ซึ่งเบื้องต้นตำรวจก็ แหมเอาอย่างนี้ดีกว่าเอาไปเอาจับตัวไปตรวจปัสสาวะหน่อยดีกว่าปรากฏว่าผลตรวจปัสสาวะของนายอาผะเนี่ยก็ไม่ได้พบสารเสพติดอะไรใดๆนะครับซึ่งขณะนี้ตำรวจก็กำลังประชุมกันอย่างเคร่งเครียดกันเลยทีเดียวนะครับเพื่อกำหนดทิศทางการทำคดีของน้องจีน่าเนี่ยให้มันรัดกุมที่สุดเพราะว่านายอาผะเนี่ยเดี๋ยวก็บอกว่าอ่ะผมเป็นคนทำสารภาพครับอ่าแล้วซัดทอดไปคนนู้นคนนี้นี่บอกว่าไม่ได้ทำอีกแล้ว
คือในเมื่อนายอาผะเนี่ยนะฮะยังให้การกลับไปกลับมาซึ่งตำรวจเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะไปปักใจเชื่อในคำให้การของนายอาผะได้เลยนะครับบิ๊กตำรวจนะฮะที่ดูแลคดีนี้เนี่ยเขาบอกว่าอาจจะต้องรอผลนิติทางวิทยาศาสตร์กันหน่อยแล้วว่าตกลงแล้วมันเกี่ยวข้องกับนายอาผะหรือไม่ยังไงบ้างนะฮะเพราะว่าอย่างนั้นเนี่ยไปฟังคำให้การของนายอาผะเนี่ยไม่รู้ว่าจะไปตามทิศทางไหนแล้วนะฮะ
ครับ นั่นสิครับ
พันตำรวจเอกธวัชชัยพงศ์วิวัฒน์ชัยรองผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคห้าเปิดเผยถึงการคลี่คลายคดีนี้นะฮะว่าการทำงานของตำรวจเนี่ยมอบหมายให้ ท้องที่ทำงานด้านการสอบสวนส่วนการสืบสวนนั้นนะครับจะใช้ข้อเท็จจริงพิสูจน์ ด้วยหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เพื่อมายืนยันเอาผิดกับผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องแล้วก็ที่มีการให้การร่วมมือกับนายอาผะเนี่ยแหละฮะ
ใช่ครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่สามารถระบุได้นะครับว่ามีใครเข้ามาเกี่ยวข้องบ้างก็ต้องรอผลการตรวจพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์มายืนยันเท่านั้นนะครับ
ใช่ครับส่วนความเห็นของชาวบ้านครับตำรวจเองก็รับฟังไว้แต่ต้องสอดคล้องกับพยานหลักฐานแล้วก็หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เช่นเดียวกันตอนนี้ยังไม่ได้จับใครเพิ่มนะครับนอกจากนายอาผะนะส่วนคนอื่นๆอาจจะมีการนำตัวมาสอบสวนเพื่อหาข้อมูลในเร็ววันนี้อีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ใช่แล้วละครับซึ่งเรื่องเรื่องนี้นะคุณผู้ชมครับโอ้โหกองบัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยแหละครับเขาก็กำลังจับตามองอยู่ด้วยนะครับล่าสุดบิ๊กปั๊ดเนี่ยแหละครับพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุดนี่ท่านก็บอกเลยนะครับบอกว่าเดี๋ยวจะลงพื้นที่นะฮะแล้วก็ให้ทีมสอบสวนมือพระการเนี่ยได้ลงพื้นที่นะครับมาร่วมสอบสวนในคดีของน้องจีน่านี้แล้วด้วยนะครับ
คือ
มีรายงานนะครับว่าทางพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขซึ่งท่านเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็ได้ส่งชุดสืบสวนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยนำทีมโดยพลตำรวจตรีจิรภพภูริเดชนะครับรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางรวมถึงพลตำรวจตรีสุวัฒน์แสงนุ่มผู้บังคับการกองปราบปรามรวมถึงพันตำรวจเอกธีรเดชธรรมสุธีครับท่านเป็นรองผู้บังคับการกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดสามนะครับซึ่งตำรวจทั้งสามนายเนี่ยนะฮะเป็นยังไงนะครับพี่ปิ๊ก
ซึ่งตำรวจ ถือว่าเป็นมือพระการนะคุณเต้คุณผู้ชมก่อนหน้านี้ผบตรเนี่ยได้สั่งให้ไปล่าจับกุมคดีอดีตผู้กำกับโจ้จำได้ไหม
ครับ ใช่ เออ
ก็มีการสั่งการไปครั้งนี้เพิ่มเติมนะครับเพื่อร่วมสืบสวนสอบสวนกับทีมสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคห้าแล้วก็ตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่เกี่ยวกับเรื่องของตอนนั้นนะฮะว่ามีใครที่สมรู้ร่วมคิดกับอาผะหรือไม่ยังไงบ้างแล้วก็คงจะต้องไปสอบสวนนายอาผะอีกสักรอบหนึ่งนะฮะว่า
ครับ ใช่
สรุปสุดท้ายเนี่ยเป็นคนทำหรือว่าไม่ได้เป็นคนทำยังไงบ้างนะฮะ
อืมแหมจะเอาความจริงจากปากนายอาผะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวก็กลับไปกลับมานะครับซึ่งทางนี้ก็เพื่อให้เกิดความชัดเจนเนี่ยแล้วก็ขยายผลการสืบสวนต่อไปเนื่องจากคำให้การของผู้ต้องหานี่มันน่าสงสัยจริงๆนะคุณผู้ชมแล้วก็น่าเชื่อว่ามีความคลุมเครือน่าจะมีผู้ต้องหาคนอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอย่างแน่นอนนะครับก็ต้องใช้ระยะเวลากันสักนิดนึงแล้วครับคุณผู้ชมครับเพื่อในการสอบสวนเพื่อคลี่คลายข้อสงสัยของสังคมนะครับ
ครับอ่ะหลายคนถามหาอาการของน้องจีน่าว่าน้องปลอดภัยดีหรือยังนะครับอาการเป็นยังไงคือตอนนี้ต้องบอกว่าน้องอาการปลอดภัยดีแล้วเพียงแต่ว่ายังมีอาการเหมือนหวาดผวาอยู่
ครับ ครับ
ก็ไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้มาเท่าไหร่ฮะแม้กระทั่งเป็นพ่อกับแม่ของน้องเองก็ตามนะครับเนี่ยครับขณะนี้น้องจีน่ายังรักษาตัวอยู่ที่ห้องความดันลบโรงพยาบาลนครพิงค์จังหวัดเชียงใหม่นะครับโดยมีพ่อแม่ของน้องเนี่ยคอยดูแลไม่ห่างเลยนะครับ ซึ่งพ่อน้องจีน่าครับนายสุริยะวงศิราลุ่งนะครับเปิดใจกับทีมข่าวช่องแปดผ่านทางโทรศัพท์นะครับบอกว่าน้องจีน่ายังมีอาการอ่อนเพลียจากการถูกลักพาตัวไปเกือบสามวันตอนนี้คุณหมอก็ให้น้ำเกลือนะครับแล้วก็พบว่าน้องมีอาการขาดน้ำรวมไปถึงมีแผลที่ถูกหญ้าบาดกิ่งไม้เกี่ยวแล้วก็มีรอยยุงกัดเต็มตัวเหมือนกันนะครับ
อืมนะฮะแต่สิ่งที่น่ากังวลก็คือน้องจีน่าเนี่ยมีอาการหวาดผวาอย่างที่พี่เกริ่นไปนะครับคนรอบข้างแม้แต่พ่อเนี่ยยังไม่ยอมให้อุ้มให้กอดเลยนะแต่ตอนนี้อาการหวาดผวาที่ว่านี้มันก็เริ่มลดลงแล้วนะครับก็ยอมให้พ่อแม่ได้กอดแล้วซึ่งจากนี้ก็จะมีจิตแพทย์เด็กครับเข้ามาดูแลช่วยฟื้นฟูสภาพจิตใจของน้องจีน่าด้วยส่วนเรื่องคดีความครับพ่อก็บอกว่าขอให้เป็นเรื่องของตำรวจได้ดำเนินการตามกฎหมายอย่างเต็มที่ก่อนนะฮะในช่วงนี้เพราะว่าส่วนตัวพ่อเนี่ยตอนนี้ก็พอใจถึงที่สุดแล้วล่ะกับการได้ลูกสาวคืนมาอย่างปลอดภัยแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงคุณพ่อของน้องจีน่าสักนิดหนึ่งครับ
อาการบาดเจ็บอ่อนเพลียอะไรของน้องมีไหมครับ
วันนี้ดีขึ้นมาทานข้าวได้เนาะข้าวทานน้ำไข้ก็ไม่มีละเมื่อก่อนเมื่อวานมีไข้หน่อยหมอบอกมีอาการขาดน้ำเนาะ ตอนนี้ดีขึ้นมากนะครับ
น้องกินข้าวกินอาหารได้หรือยังครับ
ครับ ทานได้แล้วครับได้แล้วครับนี้
เติมน้ำเกลืออยู่ไหมครับตอนนี้
ครับ น้ำเกลือนี่ยังเติมไม่อยู่เนาะแต่สายออกซิเจนอะไรไม่เอาออกเนาะแต่รอดูอีกทีนึงครับ
คุณคุณหมอว่าไงบ้างครับ น้องแข็งแรงไหมหรือว่ายังไงครับ
แข็งแรงดีครับแข็งแรงดีคุณหมอก็บอกเบื้องต้นเนาะแข็งแรงดีครับ
พูดถึงอาการของน้องจีน่านะครับก็ดีวันดีคืนขึ้นเรื่อยๆนะครับต้องบอกว่าอาการของน้องวันแรกที่ไปเจอน้องแล้วก็พามารักษาต่อที่โรงพยาบาลเนี่ยวันแรกที่น้องเนี่ยเจอผู้คนยังหวาดผวาอยู่นะฮะแล้วก็ไม่ยอมให้แม้กระทั่งพ่ออุ้มหรือว่ากอดคือวันนั้นเนี่ยต้องบอกว่าน้องค่อนข้างที่จะคงจะตกใจอ่ะนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ถูกเอาไปปล่อยเอาไว้เกือบสามวันนะฮะ
ครับ
หลังจากนั้นครับอาการของน้องเมื่อวานที่ผ่านมาก็ยังมีอาการหวาดระแวงอยู่บ้างเริ่มพูดคุยกับคนรอบข้างได้นะครับแล้วก็ยอมให้พ่ออุ้มแล้วแหละ
อืม
ขณะเดียวกันน้องมักจะพูดเวลามีคนเข้าไปใกล้บอกว่าอย่าเข้าใกล้นะ
อืม
คือประมาณคง หวาดระแวงหรือว่ากังวลอยู่
ครับ
นะฮะขณะเดียวกันน้องก็เริ่มที่จะกินอาหารได้แล้วนะครับขณะที่ทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลนครพิงค์จังหวัดเชียงใหม่นะครับนายแพทย์วรเชษฐ์ก็บอกว่า คุณหมอดูแลน้องจีน่าพร้อมกับคุณพ่อคุณแม่ให้พักฟื้นอยู่ด้วยกันเลยนะครับในห้องความดันลบอาการทั่วไปปลอดภัยดีฟื้นตัวได้ดีแต่เดี๋ยวต้องรอผลการตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยรวมคุณหมอบอกว่าไม่มีอะไรน่าห่วง
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้าง